โอเค โอ้โอเคโอเคลูก จ้า คายใส่จานนี่เด้อ แม่นแม่นเออเออเออเสร็จเสร็จเออเสร็จ นี่ทิ้งใส่จานนี่นะเอามาทิ้งนี่เอามาทิ้งนี่โอเค นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเค จ้ะมาทิ้งใส่ อันนี้ทิ้งนะ เออ นี่นี่เอานี่เอานี่เอานี่เช็ดปากอันนี้อันนี้อันใหม่อันนี้ห้ามเช็ดอันนี้เช็ดแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดียายเพชรลาคนเก่งมาแล้ว ที่แรกก็ว่าสิว่าไล่ให้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย มัน เป็นแต่ยากปวด <laughs> อึบมา ข่อยก็คิดฮอดมุกเจ้าคือกันข่อยก็เลยไล่ให้เบิ่งมุกเจ้าเบิ่งหนู ซัวสิออกมาสภาพแต่ละมือ สองคนเด็กหน่อยสองคนเบิ่งข่อยดอก เพิ่น มุกเจ้าเบิ่งเอาว่าข่อย บุญไว้ซ้ำไหนซัวสิได้แต่ละมือนี่เพิ่นเพิ่น กว่าจะให้เขารู้จักคำว่านั่งนั่งกินนั่งกิน เนี่ย ปากจนว่าอืมอือโอโนโอโน นี่เขาก็สอนเขาจริงๆอืมโน โน อืมโน ให้เบิ้งการ์ตูนไปแน่ สอนไปแน่ สอนแก้มหูตาจมูกไปแน่ลิ้นไปแน่กินไปแน่อันนี้คือกินเขาแล้วเด้กินเขาเที่ยงแล้วอันนี้ย้ายนี่ ย้ายป้อนแบบให้เขากินให้เขาใหญ่ไว้ๆไหมคะพี่น้องนี่เขาเฮ็ดกินเองแน่ก็สอนเขานี่ให้รู้จักคำว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรนี่นี่ อันนี้คือเส้นหมี่อันนี้คือถั่วงอกนี่ยายสอน บางทีข่อยก็บ่ได้ลงให้เบิ่ง นี่นี่เขาก็จะเอา เมื่อถึงนอนกินมึงเจ้าเบิ่งอารมณ์นะคะอันนี้ก็คือเด็กนะคะเด็กก็คือเด็กค่ะ นี่ค่ะ คนทั้งกินทั้งตดมึงเจ้าว่าเบิ่งอารมณ์อืมอืมฝุ่นซูแนว อืม อืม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  อืมอืมอืมทั้งเล่นทั้งกิน เออ เออ เมื่อหลังจากกินมี่แล้วก็ไปกินข้าวนางเล็กอืมนะ กินข้าวเล็กแล้วมากินลูกชิ้นเบิ้งหนูเจ้าเบิ้งหน่อย คันบ่กินนังซี่เขากับบ่มีแก้ม ต้องปล่อยให้เขากินอย่างนี้น้ำมือเสากับผ้าออกไปเล่นน้ำบ้านย่างเล่นแน่ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ส่งดาวให้ เป็นกำลังใจให้แม่แตนนะคะไลฟ์ต่อไปนะคะ <laughs> คนนั้นน่ะเป็นคนเล่นนะคะเนี่ยถ้าถ้าใครชอบสนุกสนานต้องมาหาน้องพลอยนะคะ เออเออเออเขาจะทำให้เราแบบมีความสุขทั้งวัน อืม บ่เล่นอย่างหนึ่งเขาก็เล่นอย่างหนึ่งให้เขาเห็นเขาหัว อืมอืมนั่นเห็นปะ นี่ค่ะคือภาษาเด็ก ขอบคุณนะคะที่ดูทุกวัน เข้าเจ้ากับบางทีเข้าเจ้ากับ หวังดีกับเฮาน่ะว่าแต่ว่า ก็หวังดีกับโอเคค่ะขอบคุณแต่พูดอย่างหนึ่งเข้าเจ้ากับ ว่าให้อีหลีล่ะเห็นคอมเมนต์เห็นหยังก็โอ้ยเนาะเอาอีหยังเนาะกับเด็กน้อยเนาะ บอกให้เลยนะคะว่ายายรักสองคนนี่เท่ากันนะคะเนี่ยมาจับจับดูดูเขาทำกินเองนะคะก็ให้เขารู้จักจับช้อนจับอย่างเนี่ยบางทีเราก็ปล่อยให้เขาเล่น <coughs> บางทีเราก็ไม่ให้เขาเล่น เขานอนตื่นเขาเมื่อยล่ะเขาเมื่อยเขาก็กินนมกินนมแล้วเขาก็อยากกินขนมขนมล่ะกินขนมแล้วปุ๊บเขาก็มาเนี่ย คือเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่ใส่น้ำนะคะ แต่ใส่น้ำน้อยๆคลุกคลิกให้เขากินให้เขาตัก ยายจะเป็นคนเก็บเองนะคะ เนี่ยกินแล้วเลอะแล้วก็ยายก็ต้องรับผิดชอบนะคะ คนเนี้ย คนนี้น้องเพชร น้องเพชร เวลาเขาไม่งอแงเขาก็จะน่ารักเหมือนกันทั้งสองคน เด็กหน่อยสองคนเนี่ย ฮักท่อกันเด้ค่ะพี่น้องแต่ว่าคนไหนดื้อยายก็ต้องดุดุเพื่อที่จะให้เขารู้จักคำว่าเวลายายดุมันต้องกลัวไหม แม่นบ่ไม่ใช่ว่าจะตีอ้ายพอตีอ้ายแล้วยายก็สิหัวเราะยายก็สิเซยแบบปล่อยเขา เฮ็ดกันนะกับบ่แม่นยายก็ต้องดุ ขนาดดุนี่นี่พี่น้องขนาดให้ได้เนี่ยได้ซ้ำนี่ละนี่ อืมแต่เขาดีขึ้นเขารู้จักคำว่ากลัวยายอยู่นี่ เพราะว่านี่นี่เด็กนิสัยมันจะไม่เหมือนกัน บางคนเขาจะแบบ อืมถ้าร้องให้ไปแบบ แข็งแรงโลดโผนนี่น้องน้องพลอยนี่จะว่าสู่น้องเพชรน้องเพชรจะแข็งแรงแล้วก็เก่ง ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น ที่พลอยจะเป็นคนที่อ่อนแอกว่า แต่เรื่อง แต่เรื่องแบบ ไปแบบน่ารักน่ารักแบบงุ้มยิ้มแบบชอบเล่นขี้เล่นนี่ต้องยกให้น้องพลอย รักทั้งสองคนนะคะ เราก็ต้องสอนให้เขาเขาให้เป็นคนดีให้ได้ เพื่อเขาจะได้อยู่ในสังคมนี้ได้นะคะ ยายก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กับหลานได้ซ้ำได้แม่นบ่พี่น้อง เออเฮากับนี่เฮากับ กายเคืองค้นไปแล้วหาซิบไปแล้ว ตกลงคนกับโอ้ยเนาะจากอีหยัง บางทีมันก็น้อยใจอยู่เด้ก็เออเห็นนั่น คอมเมนต์เขามาว่าให้เอาบางบางทีก็บ่จริงไหม ก็ฮู้เรื่องไปเมื่ออัน เรื่องบางเรื่อง ก็บ่อยากเว้าดอกแต่ว่าแต่ว่าก็ เอา แม่แม่พรจ๋าขอโทษนะคะไลฟ์สดอยู่ เพิ่นสิว่าหยังเนาะเพิ่นสิบอกหยังบ่เนาะนี่เนาะ คอย เดี๋ยวเด้อแม่หนูนวล หนูปล่อยให้กินจังซี่เด้นี่ว่ามันหยังเด้หนูตั้งปล่อยเด้ค่ะอย่าเฮ็ดเด้อคันเล่นคันเล่นแล้วบ่เอาเด้แน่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 คันเล่นแล้วบ่เอาบ่ให้เล่นเด้บัดนี้นั่นอันนี้คืออิ่มแล้วนะคะนี่นี่ นี่นี่นี่มึงเจ้าว่าเบิ้งนี่มึงเจ้าเบิ้งนั่นนั่นเนี่ยเวลาจังซี่ข่อยก็บ่ได้ไล่มึงเจ้าให้เบิ้งนี่ข่อยสิไล่มึงเจ้าเบิ้งบัดนี้ว่าเวลาเขาเขาเล่นเขาไม่เขาไม่เอาอะไรเขางอแงนี่โอ้ยได้ยินเสียงตดบ่ <laughs> เนี่ยยายสิเมื่อยบ่นี่เวลาเอาเห็นไหม โอ้โห บันเทิงเลยไปไปล้างมือเลยให้ยายบีล้างมือให้เลยไป ยายบีล้างมือให้หน่อยไปไปไปล้างทีละคน เห็นปะ มุข่อยก็สิเอาอยู่ในนี่แหละแต่ว่ายายบีแล้วบ่มักกล้อง ก็สิเอาอยู่น้ำกันซอยเอากันอยู่น้ำนี่แหละ เออเออเออไปไปล้างมือเด้อลูกเด้อไปไปไปล้างมือไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปไปล้างมือนะคะไปล้างมือนะคะเอา เอาเปิดเอาไปเปิดเลยเปิดเปิดเปิดอารามไส้พร้อม ขนมติดดัก <laughs> ในห้องน้ำนี่ล้างขาพร้อมเด้อ นี่ข่อยก็สิได้มาเก็บได้มันแก้ววะ อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ ต้องโหลดนี่ เขาเล่นเขานอนพวกนี้มันข่อยจังสิได้เก็บอีกที่หนึ่งมันเก็บแล้วเขาก็สะลงมา มันอยู่กับเด็กหน่อยเนาะอันว่า เดี๋ยวได้ได้ข่อย ขออนุญาตเก็บตรงนี้ก่อนเด้อ เห็นไหม